เพื่อนๆวันนี้เราจะกินมัทฉะชาเขียวก่อนนอน เขาบอกว่ากินมัทฉะก่อนนอนทำให้หลับสบาย เนี่ย อันนี้ มัทฉะลาเต้นะคะ ดื่มก่อนนอนทำให้ช่วยหลับสบาย โอ้แต่มันเป็นชาเขียวนะนี่นะ คือตัวนี้นี่เขาบอกว่า มันไม่มีคาเฟอีน คาเฟอีนสกัดออกไปแล้ว แต่ว่ามีส่วนผสมของ L-theanine แทนนะคะ แล้วก็มีวิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานให้เป็นปกติของระบบประสาทและสมอง แล้วก็ มีส่วนช่วยทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน 1 ซองอันนี้ 40 กิโลแคลอรี่ ชงกับน้ำร้อน แต่ว่า L-theanine มันคืออะไรวะ L-theanine L-theanine จดไว้อยู่นะ L-theanine นี่ไง L-theanine ช่วยลดความเครียดสร้างความผ่อนคลาย ช่วยกระตุ้นการหลั่งสารสื่อประสาทในสมองทำให้จิตใจสงบ หลับสบาย น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว หนึ่งซอง นะ หอม นี่ โอ้โห น้ำไม่ต้องเยอะมากเขาบอก130 มล.เหรอมันเท่าไหร่วะ130 มล.อ่ะเท่านี้แล้วกัน ชงร้อนๆนะคะชงร้อนๆ ก็อร่อยดี มี ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้จืดสนิทแล้วก็มีความขมนิดๆติดปลายลิ้น อ่ะลองกินดูว่าคืนนี้จะหลับสบายไหม